ในขณะที่สองขุนพลกำลังเล่นโคลนนะครับ มีหน่วยเสริมเข้ามาครับ รถหกล้อ หน่วยเสริม แนวร่วมทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง
สาวสาวน้ำปั่นยังบ่
ยังครับยังอยู่ครับ
คือว่าพาไปกินน้ำปั่น
มันประทั่งประทั่งหอดเวลาครับ หาค่าดำปันก่อนครับแลนก่อนครับ ไปกลับล่ำมอง เลยกระท่อมไป ต้นอยู่ค่ากลับล่ำแล้วก็ถอยเทเลย นี่เที่ยวแรกเลยนะครับสำหรับ รถบรรทุกหกล้อแนวร่วมของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง โดยวิ่งดินจาก จุดสิ้นสุดของหน้างานครับ ไปเท จุดเริ่มต้นของหน้างาน ระยะทางก็ประมาณหนึ่งกิโล วิ่ง รถไถก็มาแล้วเสียทัด หน้างานที่กุดแคนนะครับบ้านขวาว ตำบลประเคียบอำเภอคูเมืองบุรีรัมย์ ส่วนคันที่บริการดินนะครับ เขาก็จะขุดเอาที่ขึ้นมากองไว้อย่างนี้นะ อ่าอยู่บริเวณจุดสิ้นสุดของหน้างานเนี่ย ตักเอาตรงนี้แหละครับรถก็อยู่บนถนนเพราะว่ายังลงไปข้างล่างไม่ได้ รถที่มา บริการดินให้กับหกล้อ ก็จะเป็นโกเบ เอส เค สองร้อย ซุปเอ็ก นะครับมาจาก เกษตรวิสัยร้อยเอ็ด ก็เป็นแนวร่วมอีกคันหนึ่งนะสำหรับสายนักขุด มาถึงก็ลุยเลยครับ แต่ว่าผมยังเข้าไปไม่ถึงข้างใน รถเขาออกมาก่อนนะ ทีมงานออกมาก่อนดูสิว่าหกล้อเนี่ยมีใครกันบ้าง แต่เท่าที่รู้เนี่ยเขาจะเทฝั่งนู้นแหละ ไม่มีทางที่จะหลบหลีกกันนะครับก็คือ มีที่หลบหลีกอยู่ตรงนี้แล้วก็สิ้นสุดหน้างานเลยไปไม่ถึง มาถึงตรงนี้ก็บอกหกล้อมาแล้วก็เลยมาจอดไว้ตรงนี้แหละ รอดูครับมีใครมาอีก ขณะที่ป๋าเจาะกับพี่ต้นก็ทำภารกิจสาดโคลนอยู่ ฝั่งตรงข้ามครับ มาแล้ว เมื่อกี้นี่เสียแทนคราวนี้ เป็นทางด้านของเสียพลครับ เสียพล ติดกิ่งไม้ นี่ไปตัดย่นกระบะมาใหม่ครับ ทีมงานจากอู่อินตาลส่งเข้าประกวด อัตราค่าบริการเที่ยวละห้าสิบบาท เมื่อก่อนนี่กระบะทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ มารอบนี้ มีการ ย่นขนาดลงนะครับ เป็นขนาดมาตรฐาน พอดี คันที่สามน่าจะเป็นเสียอันนะครับ เพราะว่าน่าจะมาสามคันเท่าที่ละทราบข่าวแล้วก็รีบมาดู ป่าจอนี่สาดโคลนครับ สาดจากด้านล่างส่งขึ้นไปบนหลุมให้กับพี่ต้น พี่ต้นก็รับต่อจากหลุม สาดขึ้นฝั่ง ส่วนสองคันนะครับ สองคันก็นู่นนะครับ ท่านเปาแล้วก็หนุ่มไม้ กำลังเคมอยู่ คันหนึ่งเคมโซ่คันหนึ่ง เคม อะไรไม่รู้ โกเบเนี่ยเคมโซ่ น็อตสเตอร์ขาดหมด เคมระบบตัวเดิน อ่าส่วน สองร้อยซี นะครับซัดนี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร เห็นเปิดฝากระโปรงทั้งด้านบนด้านข้าง คู่กันอยู่นู่นแหละ นี่ครับเสียอานครับ ไปจวด ไปเทจุดเริ่มต้นของหน้างานแล้วครับ ไปปุ๊บกลับรถนะกลับลำแล้วก็ถอยถอยเทแบบนี้นะจะเป็นแบบนี้เลย ถอยเทจากข้างบนลงล่าง เพื่อทำคันนะครับเพราะว่าดินฝั่งนู้นเนี่ยคือระดับมันเกินแล้วมันลึกแล้ว ก็ไปเอาดินที่ เยอะๆฝั่งสิ้นสุดหน้างานอ่ะฝั่งนู้นเนี่ยกว้างนะครับปริมาณดินเนี่ยจะเหลือถ้ามาขึ้นคันแล้ว ฝั่งนี้ ปริมาณดินไม่พอก็ต้องวิ่งจากฝั่งนู้นมา นี่เป็นสามคันแรก สำหรับ แนวร่วมรถบรรทุก ของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ เสียแทนคิวแรกเลยเปิดหัวตามด้วยเสียพล แล้วก็ตามมาด้วยเสียอันสุดหล่อ ไปแล้ว สามคัน ฝั่งนู้นก็มันเลย ป่าเจาะพี่ต้น เนี่ยครับบรรยากาศช่วงนี้ หน้างานส่วนใหญ่ก็ จะเป็นโคลนซะส่วนใหญ่ครับ เสียงตอกเสียงเคมกันอยู่นะครับ นู่นที่เท ฝั่งนี้แหละแต่ว่า อยู่ บริเวณแคมป์ที่พักนู่นนะครับ ไกลอยู่ สำหรับสายบรรทุกก็จะเป็นวันแรกในการวิ่งนะครับก็อาจจะ ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ เที่ยวแรก คนละเที่ยว เที่ยวแรกๆก็จะดูเส้นทางไปก่อน ดูเส้นทางตรงไหนที่ จังหวะวงรอบ จะมาบรรจบ หลบกัน ระยะทำความเร็ว หลุมอยู่ตรงไหน เนี่ยช่วงแรกๆก็จะ วิ่งไป เช็คเส้นทางไปครับสำหรับรถบรรทุก ส่วนสายนักขุดเขา เรื่อยๆอยู่แล้วครับ ทีมงานฟ้าบันดาล เจอกันใหม่ครับผม นี่เป็น บรรยากาศของ ทีมงานฟ้าบันดาลโดยภาพรวม มีทั้งทำงานแล้วก็มีทั้งเคม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ